สวัสดีครับ จะพามาทำอาหารปลา ลดต้นทุนครับ วัตถุ ที่หาได้ธรรมชาติ มีเครื่องบดที่ผลิตเองด้วย เอ่อ หินเจียลูกหมูครับผมก็กระถัง กระจ้อเอานะครับเนาะอันแต่ว่าเอาย่อๆก่อน เออ ส่วนประกอบ อาหารปลามีหยังบ้างหนึ่ง รำละเอียด สอง ใบหม่อน ใบม่อน หรือใบกฐินก็ได้ มันบ่ตายตัวครับ สาม หัวอาหารไก่ หรือหัวอาหารหมูน้อยไก่น้อย ข้าวโพด นี่แหละครับส่วนประกอบหลักๆมีแบบนี้ แต่ผมก็บดเอา บดใบม่อนที่ว่าตากไว้ ก็แม่นตากให้มันกรอบๆจักหน่อยก็มาบดมันสิละเอียดง่ายครับ ถ้าบด อ่อสดๆมันก็ ก็ได้อยู่แต่ว่าผมมักตากเนาะมันกรอบดีเนาะตากพอ หมาดๆนี่ละ บดมันละเอียดง่าย บดละเอียดละเอียดนี่มันบดง่ายให้ละเอียดเลยครับเราบดจนละเอียดแล้ว บ่เกิน สามสิบวินาทีนี่ละเอียดเป็นผงเลยครับผม เออ แล้วครับเนาะ แต่ว่าไอ้พวกไอ้โครงไก่นี่ก็มีครับโครงไก่ผมก็มาใส่ ทดลองเอาไปใส่โครงไก่นี่แต่เป็นดีที่สุดคือต้องให้ ตากแห้งๆแล้วมาบดเนาะแต่ว่าเครื่องบดตัวนี้มันบ่น่าสิบดโครงไก่ได้มากครับผม ต้องฟักแล้วค่อยมาบด โครงไก่ คือว่าผลผลิตคือว่าการที่ว่าเราต้องซื้อพวกโครงไก่นี่ก็โลละซาวห้า ซื้อแต่โครงไก่ละลำก็โลละเจ็ดบาท หัวอาหารไก่ก็โลละยี่สิบก็สิลดต้นทุนหลายอยู่เพราะว่าเราซื้อหัวอาหารนี่มันโลละสี่สิบห้าเนาะหัวอาหารสำเร็จรูปเขาเป็นเม็ดเนาะครับเนาะ ประมาณโลละสี่สิบห้าหัวอาหาร ปลาดุกจั่งซี้อันนี้ไว้ให้ปลาดุกนี่ หรือว่ากุ้งพวกปลาน่าสิกินรวมกันได้ครับผมอาหารแบบนี้ เอาให้ละเอียดเลยใบมีดก็เฮ็ดเอาโอ้เฮ็ดธรรมชาติหมด เออ แบบธรรมชาติเห็นเขาเฮ็ดก็ต้องเฮ็ดลองเบิ่ง ว่าเป็นแนวทางก็ต่อยอดไป ครับผม นี่ละ เอาลำใส่กันบัดนี้ ใบม่อนลำ ใส่ เข้าไป ผมใส่ประมาณโลหนึ่งประมาณนี้ล่ะ รำประมาณโลหนึ่ง หรือผู้ใดใส่ เยอะก็แล้วแต่แล้วแต่ส่วนผสมที่ว่ามันเหมาะสมนั่นล่ะ หาเอาตามธรรมชาตินี่ล่ะ รำใส่แล้วครับผมบัดนี้ก็ ข้าวโพด ข้าวโพดบดก็ได้แต่ว่ามันเป็นเม็ดเราก็มาบดเอาแต่ว่าถ้าแบบ ละเอียดนี่ก็ต้องซื้อสำเร็จเลยอันนี้ซื้อบดเอาโลละซาวข้าวโพด ผมใส่รำเข้าไปแล้ว หัวอาหารไก่น้อย อืม เอาบัดนี้เอาหัวอาหารไก่น้อยมาใส่ มันก็มีหลักๆก็มีอยู่นี่ล่ะ สี่อย่างนี่ล่ะ อันนี้ก็โครงไก่ที่ผมฟัก ผมเทใส่เลย เทใส่แล้วข้าวโพดมาบดอีก บดให้ละเอียด ถ้าอยากให้มันละเอียดเร็วเราก็อย่าบดหลายข้าวโพดมันจะแข็งจักหน่อย บดประมาณเทื่อละ สี่สามสี่ขีดนี่มันมี โลหนึ่งมีสิบขีดก็บดเทื่อละสี่ขีด มันก็สิบดละเอียดง่ายอยู่ นี่ล่ะ ใส่ นี่ล่ะบดข้าวโพดก็ได้ โปรตีน โปรตีนสิหลายอยู่ดอกประมาณ สามสิบกว่าประมาณสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เกือบสี่สิบพู้นล่ะ เพราะว่ามีโครงไก่มันนำโครงไก่มีกระดูกไก่ หนังไก่เนาะมันก็สิมีโปรตีนกับพวกข้าวโพดพวกใบหม่อน รำหมู่นั้น โปรตีนเกือบสี่สิบเปอร์เซ็นต์พู้นล่ะ อาหารไก่น้อยก็เทเข้าไป นี่ล่ะที่ว่าโครงไก่ที่ฟักละเอียด ถ้ามีเครื่องบดก็บดเอาแหล้วโครงไก่นะมันละเอียดเนาะ ลางคนก็ ก็ บ่ใส่เดะครับโครงไก่ลางคนก็ใส่ แต่ผมได้ซื้อมาแล้วผมลองเฮ็ดเฮ็ดเลยเดะใส่นำกันเลย มีแต่กระดูกดอกมันเราก็มาปิ้งให้หมา ก็สิมีกระดูกแหน่มีหนังแหน่แต่ว่าเรามาเฮ็ดอาหารปลาไปเลย ต้นทุนก็บ่หลายดอก ต้นทุนก็ได้ มาคั้นให้แหล้วบัดนี้ มาผสมผสมให้เข้ากัน ผสมเข้ากันคั้นดีดีครับ ผสมเข้ากันคั้นดีดีก็มันแห้งก็เติมน้ำมันแห้งก็ถ้ามันบ่คนบ่สะใจก็ใส่กะละมังเลย เอากะละมังมาใส่พู้นล่ะเจ้าสิเห็นเจ้าสิคนทั่วถึง เออหม้องใดเปียกหม้องใดแฉะ บ่ต่ำกว่าถ้ามันแห้งแล้วผมตีไว้ประมาณหว่าง อ้อ สาม สามโลเกือบสี่โลพู้นล่ะ ประหยัดเดะ ประหยัดกว่าซื้อหัวอาหารโลละสี่สิบบาท หัวอาหารเม็ด เออ มาเปรียบเทียบใส่กันแล้วประหยัด ประหยัดกว่ากันอยู่ประมาณหว่าง สี่สิบบาทพู้นแหล้ว นอกว่าเราสิใส่วัตถุเยอะมากเกินไปมันก็เลยสิ หลายโล ก็มาคนเข้ากันดีดีครับบัดนี้ คนดีดีโลด คนหม้องใดมันบ่ถูกน้ำก็คนเข้าไป ให้มันกะว่าเราสิกะเอาว่ามันสิ ใช้ได้ ใช้ได้แบบใด
มาลองให้อาหารปลาลองด
อยู่ที่ตรงไหนเนาะครับ
ู ฟูน้ำองโล่งบ่
อืม มาคนดีดีเราสิมาเบิ่งว่ามัน ได้หรือยัง ใช้ได้ไปคนเข้ากัน่ไป
นี
อืม มาปั้นเบิ่งซี้แหล้ว ปั้นเป็นก้อน ก้อนกลมกลมหรือปั้นซี้ล่ะ แนวจับกล้องมือเดียวนะมันก็บ่กลมแล้ว แต่ว่าให้เป็นตัวอย่าง เมื่อรำถูกน้ำหรือว่าพวกถูกน้ำมันก็เหนียว ปั้นมาได้ได้ได้เป็นก้อนแบบนี้ ก้อนเท่าลูก เปตอง เท่าลูกเปตองนี่นี่รุ่นนี้ เท่าลูกเปตอง บัดนี้ก็ เมื่อปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เอาไปตากแดด อืม ตากแดดแล้วมาพลิก ฮอด ถ้าตากฮอดตั้งฮอดสองโมงฮอดเที่ยงแล้วมาพลิก จากเที่ยงไปหาสี่โมงเย็นก็พลิกก็คือว่า เอาเข้าร่ม แล้วตากจนว่ามันแห้งพู้นล่ะมันค่อยสิลอยน้ำให้ อืม นี่ละขึ้นมาให้เบิ่งดู มาโยนลงดูมันสิฟูดีส่ำใดบ่ เออ ฟูน้ำดีบ่ สาก็เลี้ยงเป็ด เอารำให้เป็ด บ่ได้เลี้ยงเยอะครับผม มันก็ตายบ้างเนาะ เอามาสิบห้าตัวเหลือเจ็ดตัว ช่วงฝนตกมันสิหนาวจั่งใดบุมันก็แพ้อากาศก็ตาย ลองให้ลองเบิ่งครับผม อืม ให้ลองเบิ่ง มันน่าสินี่ละ มันก็ประมาณสี่โมงครึ่งแล้วเนาะ ถ่ายมาก็ได้ สี่โมงครึ่งมาเบิ่งครับ ให้แล้วก็นี่ฟูโองโลง ฟูโองโลง